ทุ่มแล้วทีนี้ไอ เสมียนคนเขาเดินตรงไปฝั่งทางนู้นนะคะพี่แล้วทีนี้
อืม
เราก็นึกว่าแกแบบเดินไปทางอ่าวนางรำหรือเปล่าก็หาไม่เจอเมื่อวานเพราะว่าวันเสาร์ตอนเช้าก็คือโทรหาแกติดแต่ว่าแกก็คือบอกว่าแกติดแบบว่าเดินเดินเดินหินนะคะแล้วก็แบบเห็นต้นไผ่ต้นป่าแสดงว่าเหมือนแกแบบติดป่าแต่ว่าแกหาทางออกไม่เจอแล้วก็แบบเหมือนหลงหลงลืมลืมด้วยแล้วทีนี้ไปเจอไปถามน้องทหารเมื่อเช้าแกเขาบอกว่าเห็นแกเดินกลับมา
อืม อืม อ้าว
วันศุกร์ตอนกลางคืนนะคะประมาณตี 1กลับมาน่าจะมาที่พัก
อืม
แล้วทีนี้ที่พักแกตรงเนี้ยค่ะก็กลัวแบบว่าแกจะเดิน เดินเดินทะลุออกมาเนี่ยค่ะแล้วก็มาหลงเพราะว่าแกตอนวันศุกร์แกอาจจะเมาเมาหน่อย
อืม
แล้วทีเนี้ยตอนเช้าวันเสาร์ก็เลยโทรหาแกว่าอยู่ไหนอะไรเงี้ยแกก็เหมือนแบบรู้สึกว่าเหมือนแกแบบไม่รู้สติว่าตัวเองอยู่ตรงไหนอะไรค่ะชื่อเต๋อกุ้ยแซ่เจิน
อะไรฮะ
เต๋อกุ้ยแซ่เจิน
อยู่
คนจีน
อ๋อเป็นคนจีนเหรอ
เป็นค่ะเป็น
แกทำอาชีพอะไรครับ
คือ มาทำปูกระเบื้องกับไอ้ญาติอะค่ะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตึกตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
62
62
แต่คือที่บ้านก็เดินเดินอยู่ค่ะเวลาแกเมาเนี่ยแกจะชอบเดินแต่ว่าแกก็เดินกลับมาบ้านได้แต่ว่าอันนี้แกอาจจะ
อ๋อ
ไม่คุ้นกับที่หรือเปล่า
แกเตรียมเป็นโรคประจำตัวอะไรไหมฮะ
เป็นความดันหน่อยหน่อยนึง
เป็นความดัน
ค่ะสาวค่ะ
หาย เป็นลูกสาวเขาไหมฮะ
ค่ะมาจากร้อยเอ็ด เลยมาตาม
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็เลยแบบว่าสงสัยว่าแกจะเดินกลับมาเพราะว่าน้องทหารเขาเห็นประมาณตี 1วันศุกร์คือตอนนั้นแกอาจจะเมาวันศุกร์อะค่ะ เดินกลับมาตรงแฟลต แกน่าจะแบบแวะมาแล้วที่แบบจะเดินมาแจ้ง
อืม
วันอาทิตย์ตอนเช้า เพราะว่าไอเราอยู่จังหวัดอยู่ต่างจังหวัดนะคะทีนี้พอดีวันเช้าวันเสาร์เนาะเขาก็โทรไปบอกว่าไม่เจอพ่ออะไรเงี้ย
อืม อืม
ทีแรกแกบอกว่าพอโทรไปหัวหน้างานเขาโทรไปถามตอนเช้าเช้าตี 5อะไรแกบอกว่าแกอยู่ร้อยเอ็ดเขาก็เลยไม่แบบว่านั่นเหมือนแกจะหลงสติเลยค่ะ
อื ม อืมอืม
ปกติแกก็พูดไอ้ปกตินะแต่ว่าวันนั้นทำไมแปลกๆทั้งวันเสาร์ทั้งวันเลยแล้วทีเนี้ยก็เลยเราก็เลยโทรไปถามว่าแกพ่ออยู่ไหนอะไรเงี้ยแกก็บอกว่าแกเดินเดินอยู่แบบหินอะไรเงี้ยค่ะเจ็บเท้าไม่ได้ใส่รองเท้าแล้วก็แบบมีต้นไผ่มีอะไรเงี้ยหาทางออก
อืม อืม ครับ
ก็คือแบบระแวกกันก็คือมีอะไรไหมพ่อมีน้ำมีอะไรไหมแกก็บอกว่าไม่มีอะไรไม่มีคนไม่มีอะไร
จะมีโทรศัพท์ติดตัวไหม
มีค่ะแล้วทีนี้แบตแกหมดแล้วทีนี้เป็นโทรศัพท์มันเป็นโทรศัพท์แบบว่าเป็นกด
อืม
ปุ่มกดอะค่ะแล้วทีนี้มันไม่สามารถที่จะ
อ่าไม่ใช่สมาร์ทโฟน
ใช่มันก็ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนอะไรเงี้ยใช่
อ่าเป็นแบบเป็นปุ่มแบบธรรมดาใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าเขาก็ตรวจสัญญาณให้อยู่ครูเขาก็ตรวจว่าอยู่ละแวกประมาณ7
ครับ
ถึง 8 กิโลนี่แหละ
ครับ
เปล่าข่าวมา ต้องอยู่บริเวณนั้น
อยู่ในรถก็พอไปอยู่2-3 วันอะคุยไม่ หมายมา
เฮ้ย
ไม่ไอ้ให้บอยไปฟันให้ ให้บอยฟัน
มาก
นานโอ้เป็นปีมั้งพี่
ไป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 เนี่ยมันก็ต้องเอาด้วยอ่ะ
การค้นหา ผู้สูญหายภายในป่า ตรงนี้เป็นน้ำใช่ไหม
ครับผม
ไปไงป๋า
เออ
ป่า หากันตั้งแต่3 โมง
มีแววอะไรที่ว่าจะเห็นเจอบ้างไหม
ยัง
เดินทางนี้เมื่อยทางนี้ก็ริมอ่างเลยไม่ต้องไปเลาะอะไร
ที่ถ่าย
เดี๋ยวนี้นะหา แมน แมน ออกนี่มา
ใส่น้ำปลาน้ำปลา ออกนี่มา
ลุกอยู่แถวไหนเนี่ย
ออกไปยัง
ครับผม